안녕하세요
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ท่าเรืออ่าวปอแกนมารีนาภูเก็ต
ใช่ค่ะ
เราเพิ่งกลับมาจากที่เดอะนาคาไอแลนด์รีสอร์ทแอนด์สปาใช่ไหมแต่เรายังไม่กลับกรุงเทพนะ รถเราจอดอยู่ที่นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปอีกโรงแรมหนึ่งค่ะ ชื่อว่า the slate อยู่ที่ในยาง จะเป็นยังไงก็ตามไปดูเลยค่ะ
ค่ะ
30 นาทีมาถึงแล้ว the slate นะคะ ตรงนี้เขาน่าจะเรียกว่าหาดในยางนะถ้าไม่ผิด
โลโก้เป็นรูปอะไรอ่ะ
รูปลูกศรไง
ลูกศร รีไซเคิลค่ะ
ลูกศรกลมๆตุ๊ดๆเมื่อก่อนเนี่ยคืออินดิโก้แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็น the slate
ตรงไปล็อบบี้
Welcome drink นะคะ
น้ำอะไรคะ
น้ำเขาบอกว่า pineapple ค่ะ
ใส่อะไรสักอย่างด้วยเนาะใช่ไหมใส่หลายสิ่งเนี่ย มีผ้าเย็นด้วยนะลูก นี่
เหมือนใส่ใบเบซิลวันนั้นเลยค่ะที่แบบว่าที่หนูชอบค่ะ
เหรอ
ใบที่มันแปะบนพิซซ่านั่นนะคะ
ใบเบซิล นี่โรงแรมเขาดูการแต่งเยอะมากแบบว่าสวยงาม นี่ดูโต๊ะซะก่อน อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าเขาเป็นคอนเซปต์เป็นเหมือนเหมืองอะเหมืองแร่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นแบบเหมือนโต๊ะเขาก็จะเป็นอุปกรณ์ช่างเห็นไหมอะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยอะหนูตรงนู้นด้วย เห็นไหมหลังคาก็จะเหมือนโรงในเหมืองอะไรอย่างเงี้ย เป็นไม้อะ
ครับ แล้วก็ออกมาเป็นdecoration เป็นจุด check in point
คือ เป็น
นี่คืออะไรฮะ
ของจริงเหรอคะ
ของจริงใช่ครับ
เขาบอกว่าเป็นเครื่องอะไรนะคะ
เครื่องทำปั่นน้ำมัน
เครื่องปั่นน้ำมันในเหมืองแร่
ในเหมืองแร่
อันนี้เป็นของจริงที่ใช้ในอดีต ก็คือสมัยก่อนเขาใช้แล้วตอนนี้มันก็เอามาเป็นประดับเป็นของเก่าไงเอาทีวีไปติดอะไรอย่าง
ใช่ สามารถใช้ถ่ายรูป
เฮ้ย Amazing อ่ะ
นี้ เก๋ไหมคือนี่เขาเป็นคอนเซปต์เป็นเหมืองใช่ไหมคะที่นี่
<laughs> ใช่เป็น rustic เป็นดีไซน์ rustic by คุณบิลสเบลเล่
เป็นแบบ พลาสติก
อ่ะไป
โอเคไป
ใช่ครับเชิญครับ
เฮ้ยเท่จิ๋วดิเท่ไหม โคมไฟ
ใช่เลยครับ เน้นไป การทำสวนเยอะ
ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มาก
<laughs> ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องให้พี่เขาพาดู
มีสระ
ใช่
รอบๆก่อน
ว่ายน้ำไหมคะ
มีสระว่ายน้ำสามสระครับที่เป็นสามสระที่เป็นสระส่วนกลางแต่ว่าตอนนี้เราเปิดให้บริการแค่สระเดียวนะครับด้านนี้จะเป็นประตูที่ออกไปชายหาดนะครับจะเปิดแค่ประตูนี้ประตูเดียวตอนนี้นะครับเปิดแค่ถึงแค่เที่ยงคืนครับสามารถเข้าออกได้ตลอดเลยก็ตรงนี้จะมียิงธนูด้วยแต่ว่าต้องจองล่วงหน้านะครับเป็น
อ๋อมีสิค่ะ สามจ้ะ อุ้ย
archery
เฮ้ยมีพวกจักรยานมีอะไรให้ยืมน้องพิมดีใจเลยเขาอยากจะขี่จักรยานแต่แม้ว่ามันร้อนมาก
ใช่มีจักรยานให้ยืม ใช่มี paddle board <laughs> ต้องเย็นๆใช่ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นโคลิเซียม top tier นะครับ ซึ่งเราสามารถจัดงานอีเวนต์งาน wedding บนแค่บันไดนั้นจัดโต๊ะ
อ๋อ พอแล้วเป็นเนินหญ้าขึ้นเป็นบันไดดึกๆๆขึ้นไปไปเห็นไหม
ใช่ ครับตั้งโต๊ะสามารถตั้งโต๊ะทำเป็นดินเนอร์ทำเป็นงานอีเวนต์ได้
อ๋อเขา จัดอีเวนต์ได้
เป็นน้ำกระเด็นน้ำกระเด็นนะคะ
แล้วก็ที่เห็นด้านซ้ายมือด้านหน้านั้นจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นกับเป็นบาร์นะครับ แต่ช่วงนี้ยังไม่เปิดให้บริการครับ
แล้วศาลานั้นคือศาลาน่ะ
ศาลาใช่ชั้น 2 นั้นจะเป็นบาร์ครับผม แล้วก็ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ช่วงนี้จะเปิดแค่วันอาทิตย์ที่เป็น Sunday brunch ผมแล้วก็ขวามือนี้จะเป็นสระผู้ใหญ่ แต่ว่าตอนนี้ยังปิดให้บริการอยู่ แล้วก็ด้านซ้ายมือนี้จะเป็นทางเดินที่จะไปสระที่เปิดให้บริการตอนนี้นะครับ เป็นสระ swimming pool เป็น Family Pool
อืม
แล้วก็จะมี Underground Cafe ซึ่งเปิดให้บริการอาหารเที่ยงตั้งแต่เที่ยงวันจนถึง6โมงเย็นครับลาเรา5โมงเย็นครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ทางด้านขวามือนี้จะเป็น fitness center เปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับ แล้วก็หลังจากฟิตเนสก็จะเป็น kids club เปิด9โมงถึงเที่ยง และหลังจากนั้นเปิดบ่ายโมงถึง5โมงเย็นครับผม แล้วก็ที่ตรงข้ามกับ ฟิตเนสจะเป็นร้านอาหารไทยชื่อ Black Ginger ซึ่งเปิดทุกคืนเสิร์ฟอาหารไทย ตั้งแต่
ที่มันเป็นศาลา
ใช่ครับที่ต้องนั่งแพออกไปเป็นแบบศาลาแนวอยุธยาอยู่ในแม่อยู่ในแบบอยู่ในน้ำแล้วก็อันนี้จะเป็น
อ๋อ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  อืม
shortcut ที่จะกลับไปล็อบบี้แล้วก็ไป breakfast ตอนเช้า สามารถเดินทางนี้ซึ่งจะไม่ไกลเหมือนทางที่เรามาทาง buggy เพราะทางนี้มันเป็นทางบังคับ buggy ครับผม แล้วก็นี่จะเป็น sport bar ซึ่งจะเปิดให้บริการตอน6โมงเย็นถึง5ทุ่มนะครับผมมีเสิร์ฟอาหารดินเนอร์ด้วย แล้วก็ขายพวกค็อกเทล มีโต๊ะสนุก มีฟุตบอลแมตช์ให้ดู
อ่ะห้องเราเป็นไซส์อะไรครับแคมมันค่ะ
One bedroom private pool villa ตอนแรกกำลังจะถามว่านี่บ้านใคร
ซึ่งเนื้อที่
<laughs> มันเป็นเหมือนบ้าน
จะประมาณ 640 square เมตรกว้างมากเลยครับ วิลล่าของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายจะเป็นวิลล่า number 2001 นะครับ
2001ค่ะ
ซึ่งจะใช้คีย์การ์ดในการเปิดแค่แตะตรงนี้ประตูก็จะเปิดเองอัตโนมัติ แล้วก็จะปิดเองอัตโนมัตินะครับ ซึ่งเวลาเดินผ่านเซ็นเซอร์ตรงนี้ประตูจะไม่ปิดนะครับ หลังจากนั้น 5 วิประตูจะปิดเองอัตโนมัติ
อ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิด
<laughs> เดินผ่านไม่ปิดกับเซ็นเซอร์
มีเซ็นเซอร์อยู่ อ๋อแต่ประตูเขาเป็นแนวนี่สนิมสนิ่ม
ใช แนว
กว้างมากอย่างกับบ้าน
โอ้โห
ใช่
เลยอ่ะ
ครับ
600ตารางเมตรบ้านเดี่ยวทั่วไปอาจจะ200-300ตารางเมตรเอง แย่แล้วเด็กจิ๋ว เอาไปไหน
สระใหญ่มากค่ะ ขอบอกว่าสระใหญ่มาก สระใหญ่มาก สระแบบใหญ่แบบใหญ่มากเลยอะค่ะ
โอ้โห
โห ใหญ่มาก
โหแบบนี้มันเหมือนที่เราไปเที่ยวกับเพื่อนๆแบบไป10ครอบครัวได้เลยนะ
เป็นคฤหาสน์อย่างนี้เลยอะค่ะโหสุดยอดค่ะ หุยอ่างอ่าง
ไฟมันก็จะโชว์หน้าวิลล่าว่าห้ามรบกวน
เฮ้ยอ่างมันอยู่ตรงนี้ครับเด็กจิ๋ว
เราสามารถแช่ไฟด้วยแม่นอนอยู่แล้วถึงตื่นมาแช่ไฟ
<laughs> ใช่ ครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอินเตอร์คอม
จริงเหรอ
เป็นแบบว่าเหมือนแบบแนวเหมืองเก่าๆแต่ว่าแบบว่าเทคโนโลยีล้ำเลิศมากค่ะ
อยู่หน้าจอ จะได้มองเห็นว่ามีใครอยู่หน้าวิลล่าครับ และสามารถคุยที่อยากเปิดประตูให้โดยไม่ต้องเดินออกไปก็แค่กด
สุด
unlock ตึ๊บ
ประตูก็จะเปิด
ประตูก็จะเปิดเองอัตโนมัติโดยไม่ต้องเปลืองแรง
นี่ไงนี่ไงเปิดแล้วเปิดแล้ว เราก็ไม่ต้องเดินออกไป <laughs> สมมุติว่าน้องเท็ดดี้มาหา
ใช่ครับสะดวกสบาย
เราก็ไม่ต้องไปแบบเดินออกไปอุ้ยขอโทษ
ใช่ <laughs> โดนน้อง
ขอโทษ
แล้วเหมืองอะไรเนี่ยแค่มันเหมืองไฮเทค
มันได้เทคมาก
ใช่
แค่ในบ้านก็หลงทางได้นะเด็กจิ๋ว
ใช่ครับผม
ฮะ
เรายังไม่รู้เลยค่ะตอนแรกอันไหนห้องนอน
แล้วก็ห้องน้ำห้องเก็บกระเป๋า
เออ
ด้านหลังยังมี outdoor shower ทั้งสองฝั่งนะครับผม แต่ outdoor shower นี่เป็นอุณหภูมิน้ำปกติไม่สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำร้อนอุ่นได้ใช่ครับค่ะเป็น
ไม่มีน้ำอุ่นนะค่ะ
bucket shower แบบแนวญี่ปุ่นที่เปิดน้ำไหลเป็น
มันก็จะเป็นถังละ
rain shower ลงมา
อ๋อ แนวญี่ปุ่นเหรอ แล้วจริงๆห้องนี้เขาสำหรับกี่คนนะครับกี่คนครับ
สองคนค่ะ
สองคน max max ที่คือ
โห
max สุด
สองคนสองคนอยู่กัน
ใช่
สอง
ใช่
ครับ
คนนั้นแบบไม่ผูกกันไงแยกกันอยู่ อาบน้ำก็แยกกันอาบคือไอ้เบาะนั่งเนี่ยมีไม่ต่ำกว่า10 แล้วไม่รู้จะนั่งไหนดี
แล้วก็ที่ The Slate เรามี
นี่โอ้โหมีระเบียง
โหนี่ก็มี
แค่คามุนนั่งเล่นคามุนไม่รู้จะนั่งเล่นไหนดี
นั่ง ใช่มันมีที่นั่งเยอะไปหมดเลยอะในนี้นะคะสามารถรับประทานอาหารอุ้ยเขามีขนมกรอบไว้ให้
ใช่อันนี้เป็นขนมภูเก็ตครับผมอันนี้ขนมปั้
ขนมภูเก็ต
นสีบพวกขนมพริกอะไรต่างๆนี่คือจะสื่อถึงว่า
อ๋อสื่อถึงจริง
ภูเก็ตอันนี้เป็นขนมเต้าซอแล้วก็อันนี้เป็นไวน์ทุกอย่างเป็น
ของภูเก็ต
complimentary หมดเลยครับผม
อ๋อยาเราไม่กินหวานเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงเนี้ยเขาบอกว่ามีเป็นห้อง steam ซาวน่าด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห
แล้วก็นวดส่วนตัวสามารถให้พนักงานมานวดที่นี่
นี่มันแบบ
ใช
เดี๋ยวคน่
ได้
ครับ
นวดเป็นป้าเป็นนวดแม่ป่ะ
ไม่ใช่ให้พนักงานมาได้ไง
<laughs> แล้วก็อันนี้เป็นห้อง steam room
อ๋อ
สามารถเปิดอุณหภูมิจากสวิตช์ด้านนี้นะครับ แล้วก็เซตอุณหภูมิสัก 50 นะครับ
50นะคะค่ะ
ใช่ แล้วก็รอประมาณสัก 10 นาที หลังจากนั้นก็จะมีควัน
แล้วเราก็เข้าไปนั่ง
พวยพุ่งแล้วก็เข้าไปนั่ง
แล้วเราจะสลบไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่สิเราอย่าเข้านาน
<laughs> ไม่ครับ แล้วก็อันนี้เป็นห้องซาวน่าครับผม
ค่ะ
สามารถเปิดได้จากสวิตช์ด้านนี้ครับ
ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงดี
นี่เราอยู่น้อยไปไหม3 วัน 2 คืนน้อยเกินไป
อยู่ไม่ทั่วเลย
อยู่นานๆนะครับผม
ทนไม่ไหวแล้วค่ะ
เป็น water ที่เวลาจะใช้เข้าพัก
อยากกระโดดลงน้ำมันคือสระมันใหญ่มากแบบใหญ่แบบใหญ่กว่าทุกที่แบบใหญ่มากๆเลยอะค่ะ
เนี่ย ไปนี้ก็ได้
ห้องพักใช่ครับอันนี้
คือเอาจริงนี่เหมือนแบบสระส่วนกลางของบางที่เลยค่ะใหญ่กว่าสระส่วนกลางของบางที่ด้วยซ้ำค่ะใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
โหมีบาร์ส่วนตัวด้วยจิ๋วดูดิเฮ้ยนั่งดื่มอ่ะ เฮ้ยจิ๋วตรงนู้นมันเหมือนมีช่องลับไปด้วยไปดูไหมมีกระจกอ่ะเนี่ยมีประตูลับตรงเนี้ยจิ๋วคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะค่ะ ประตูออกอีกทางนึงหรือเปล่าคะ
อ๋อออกอีกทางหนึ่ง